จอมพิฆาตเล็กนะครับน้องชายของจอมพิฆาตชูวัฒนะ วันนี้นี่พี่ชายขึ้นชกด้วยนะครับรองคู่เอกของรายการครับเจอกับขนองศึกกกัปปนาถือว่าเป็นด่านหินด่านสำคัญของจอมพิฆาตทีเดียวครับกับรองคู่เอกของรายการครับ มาดูจอมพิฆาตเล็กก่อนครับเจอกับพยัคฆ์ศรีขอน
รูปร่างช่วงนั้นอยู่ที่พยัคฆ์ศรีขอนครับผู้กองบัตรบางบาน จอมพิฆาตเล็กจะเสียทรงนิดนึงครับจะเตี้ยกว่าหน่อย แต่ว่าจะมีไม้เด็ดตรงไหนครับมาต้านความสูงความใหญ่ของพยัคฆ์ศรีขอน กรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดนะครับอดีตแชมเปี้ยน รวมทั้งนักกีฬาทีมชาติไทยครับเทควันโดครับ เป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ได้อย่างหนานะครับจอมพิฆาตเล็กครับแต่ว่าสั้นกว่าเยอะทีเดียวครับ พยัคฆ์ศรีขอนนี่สรีระรูปร่างนี่ดีมากครับ
หยับเดินโอ้ยลีครับลงล่างครับ เตะไปที่บริเวณเหนือหัวเข่าซ้ายครับของพยัคฆ์ศรีขอน มีดุ้งหรือเปล่าครับมีดุ้งไหมเอาคืน จดจ้องกันอยู่ครับขยับเดินเข้าหาจอมพิฆาตเล็ก เอาแข้งขวาครับอัดไป ยังไม่คืนครับพยัคฆ์ศรีขอน บรรยากาศวันนี้ที่เวทีมวยรังสิต คึกคักทีเดียวนะครับ แฟนมวยเข้ามาติดตามชมกันหนาตามาก วันนี้เราย้ายจากธนกรสเตเดียมครับมายังเวทีมวยรังสิต แล้วก็มีการปรับรูปแบบบ้างนะครับ มวยชกเสร็จแล้วเราจะไม่มีการประกาศคะแนนนะครับกรรมการบนเวทีรับใบคะแนนแล้วชูมือเลยนะครับ ขั้นตอนต่างๆเราก็จะ ให้กระชับและรวดเร็วขึ้นนะครับ แข้งขวาแค่โอ้ยลูกนี้แม่โดนไปปลายเท้าครับ
เดินเข้าไปครับจอมพิฆาตเล็ก ต้องอาศัยลูกหนักเน้นลูกหนักครับ พยัคฆ์ศรีขอนก็มาแบบแม่วันนี้มาแบบสุขุมเลยครับ ค่อยๆโยกครับแม่ประสานแข้งกลางอากาศ ขวาเจอกับซ้ายหน้าครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บเดียวครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับ ยกที่2คู่2จอมพิฆาตเล็กสิทธิชัยบุญธรรมกับพยัคฆ์ศรีขอนผู้กองบัตรบางบาน เลิกยกแรกก็เล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับ
ก็เดินเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับจอมพิฆาตเล็ก ออกซ้ายหน้าครับเกี่ยวแล้วตัดล่าง แม่ เริ่มออกอาวุธกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ จอมพิฆาตเล็กขยับเข้าไปครับถีบเอาไว้เจอแข้งขวาครับเกี่ยวแล้วคืนขวาครับโอ้โหไม่ยอมขาดทุนครับ แถมได้กำไรอีกต่างหากครับ ได้มาหนึ่งคืนไปสอง
ขยับเข้าหาช้าๆจอมพิฆาตเล็กลงล่างนี่ครับ เป็นฝ่ายรุกเข้าหาเรื่อยๆครับจอมพิฆาตเล็ก จะมีไม้เด็ดตรงไหนหรือเปล่านะครับ โดนคืนด้วยขวา
เปิดเกมไปก่อนครับ ขยับครับซ้ายเจอแม่เตะพับในครับ เริ่มกระชับพื้นที่ครับอาวุธเริ่มถี่ขึ้นครับ จอดล่างไปก่อนครับขยับขยับ สับศอกซ้ายไม่ถึงขวาก็ไม่ได้ครับพยัคฆ์ศรีขอนแล้วเตะขวาครับ ก็พยายามอาศัยจังหวะช่วงชกรูปร่างที่ยาวกว่า
ยังชกในเกมรับอยู่นะครับ จอมพิฆาตเล็กต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหา ยังไม่มีอาวุธเด็ดๆออกมาให้เห็นนะครับ จอมพิฆาตเล็ก สายตาจับจ้องอ่ะนี่ครับ กรรมการเร่งแล้วครับ ออกแข้งขวา
ยกที่สองนะครับปลายยกแล้วนะครับแข้งขวาของพยัคฆ์ศรีขอนครับ เตะขวาแล้วก็ถีบไว้ เตะขวามาครับบวกหมัดขวาศอกขวาไม่ถึงครับแทงขวาได้เจอแข้งขวาของ จอมพิฆาตเล็ก
ดูภาพกันมุมนี้บ้างนะครับ ยังอยู่กันกลางเวทียังไม่มีใครออกครับ แข้งขวาโอ้ยลูกนี้ครับ เตะ ขวาเมื่อสักครู่นี้เข้าชัดเจนครับแข้งขวาของพยัคฆ์ศรีขอนเอาขวาคืนไปบ้าง
เอาละครับ เริ่มเจ็บแล้วนะครับ หมดยกครับ
ยกที่3คู่2นะครับ นี่ครับออกแข้งขวา มีขวาล่างครับจอมพิฆาตเล็ก ขยับขยับแล้วสลับแข้งขวาคืนบ้างเข้าแข้งขวาไปครับเอาละตอนนี้เกมเปิดเต็มที่แล้วครับ ยัดขวา ขวางหน้าไว้ฟันศอกบูแล้วครับบูแล้วครับพยัคฆ์ศรีขอน
เอาละครับชวนทะเลาะบ้างแล้วครับ จะสับศอกขวาครับ ยัดขวาครับโอ้โห แม่เข่านี้ครับได้เนื้อดีเหลือเกินครับ ได้น้ำได้เนื้อ เดินต่อครับขยับเตะขวาสูงครับหมัด 1-2 ของพยัคฆ์ศรีขอนครับแทงเข่าขวามาครับเจอศอกซ้ายครับแม่ แทงขวาขวาคา เตะขวาครับก้นจำเบ้าครับแม่ลุกขึ้นมาเร็วครับ
ขยับเดินครับตี โอ้ยเดินศอกซ้ายมาเอาแล้วครับ แหมนะครับ เอายัดขวาสวยสวยครับ พยัคฆ์ศรีขอนตีครับ ไงตอนนี้ตีระเบิดเลยครับตี สาดซ้ายทีหนึ่งจะไปคาดเล็กแก้ยังไงดีครับ
เตะซ้ายครับจอมพิฆาตเล็ก เตะหลุดครับเจอแข้งขวาครับเอาสับศอกซ้ายฮะ ยัดเข่าขวามาครับ โอ้วันนี้สู้ยิบตาเหมือนกันครับพยัคฆ์ศรีขอนครับเตะซ้ายสับศอกแม่เข่าขวาไม่ถึงแข้งขวาไม่พลาดแข้งขวาคืนมาครับพยัคฆ์ศรีขอนครับ
ทีมงานสั่งลุย โบกมือให้พยัคฆ์ศรีขอนนั้นเป็นฝ่ายเดินครับ ตี กงลงมาตีไม่ถนัดครับกรรมการแยก
ยกที่3นะครับ เข้าสู่ในช่วง1 นาทีสุดท้ายครับ เดินเข้าไปออกซ้ายหน้า เตะขวาไปขวาโต้ครับเกียร์แล้วมันจะสับศอกสับศอกคืนถีบขวา เตะขวาครับโอ้ยเนี่ยครับเข่ากันแหลมนะครับนี่ครับแทงแต่ละครั้งนี่ สับศอกขวาครับ
แทงแรงครับ พยัคฆ์ศรีขอน จอมพิฆาตเล็กเป็นฝ่ายเดิน ซ้ายไม่โดนครับโดนขวาโอ้โหลูกนี้ครับแข้งขวาหลังจอมพิฆาตเล็ก เตะด้วยแข้งเอาละครับวงในโอกาสของพยัคฆ์ศรีขอนมาแล้วครับ จะทำได้หรือเปล่าวงใน โดนแข้งขวาแล้วครับโอ้ แข้งขวาหนักมากครับจอมพิฆาตเล็ก
โอ้จังหวะตีเข่าของพยัคฆ์ศรีขอนทำได้น่ากลัวนะครับ ด้วยช่วงด้วยรูปร่าง เดินเข้าไปครับเตะขวาเจอเข่าขวาโต้ครับ เอาสับศอกซ้ายโอ้ยศอกซ้ายครับ ได้ลุ้นได้เชียร์ครับแบบนี้
แต่ว่าหลังจากคู่นี้แล้วนะครับคู่ที่3 4 5 6ต้องมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารธนชาตินะครับ1686 121042นะครับ
เดินเข้าหานะครับพยัคฆ์ศรีขอนครับ ทีมงานนี่สั่งลุยแล้วนะครับ คือเวลาประกบในตีเข่านี่ตีเจ็บเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้จุดแข็งของตัวเองครับมาถอยตีเข่าก็กระไรอยู่ครับ จอมพิฆาตเล็กเตะขวาเอาไว้ครับสับศอกนี่ครับมีสับมีเสียบเข่าขวาครับ มันต้องตีให้แม่นนะครับแม่สับศอกไม่ถึงครับหมัดขวาครับแทงเข่าขวา ยังเดินครับพยัคฆ์ศรีขอนครับ พยายามติดเบรกด้วยแข้งขวาครับ แทงซ้ายครับแม่ขวาครับ ยังไม่ได้น้ำหนักครับโอ้เจอถีบเสียจังหวะไปเลยครับ
พยายามจะเร่งใหม่ครับ พยัคฆ์ศรีขอน เดินให้เร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ายังเข้าไม่ติด เอาแข้งขวาได้อยู่ ในดีครับแต่ว่ายังเข้าในไม่ได้ครับโดนแข้งขวาอีกแล้วครับ เจอแข้งขวาไปเยอะครับ ทำท่าว่าจะยุบครับพยัคฆ์ศรีขอน
แข้งขวาครับจอมพิฆาตเล็ก แข้งซ้ายครับแข้งขวาครับ ถึงตัวครับถึงตัวแม่ เนี่ยครับถึงตัวก็ยังตีเข่าไม่ได้ครับโอ้ ดูเหมือนทำอะไรก็ยากไปหมดนะครับ เตะขวามาครับ <laughs> เดินเดินหยุดหยุดซะแล้วครับเดินเดินหยุดหยุดแม่สับศอกตีเข่าครับ เข่าขวาบวกหมัดเจอศอกซ้ายครับ
มาเป็นพักๆครับพยัคฆ์ศรีขอน ทำท่าว่าเดี๋ยวจะยอมเดี๋ยวฮึดสู้อีกทีหนึ่ง นะครับพยายามจะบอกให้เดินครับแม่ ให้เจ้าพิฆาตเล็กเป็นฝ่ายเดินบ้างครับแล้วตัวเองทำไงทำขวาแข้งขวาไม่ได้ แม่ มาชกส่งรับซะแล้วครับพยัคฆ์ศรีขอน
เป็นอะไรครับพยัคฆ์ศรีขอนครับ แม่ มีเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าครับ คือจะบอกไม่สู้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่พอเนี่ยครับอย่างนี้ก็ ดูครับ คือเดาอาการไม่ถูกครับอาการอย่างนี้ครับ
<laughs>
แม่หมอไม่ได้เรียนหมอมาด้วยครับ เตะขวาเตะ
มาเป็นพักๆโอ้ยโอ
สับศอกซ้ายตี้เข่าขวาครับ
ยสะดุ้ง
เนี่ย
แต่ว่ากรรมการก็จ้องอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพยัคฆ์ศรีขอนกันนานๆก็จะมีฮึดสักทีหนึ่งครับ อ่ะ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวถอยเดี๋ยวออกอาการยอมเดี๋ยวออกอาการจะสู้ขึ้นมาครับ ดูครับ โดนแฟนมวยทีมงานต่อว่าไปเยอะครับในช่วงพักยก
ครับ
พยัคฆ์ศรีขอน
คือ มีอาชีพเป็นแสนนะคุณพิเชษฐ์
โอ้
มีอาชีพเป็นแสนเลยนะครับ ต้องกัดฟันหน่อยแหละครับ ถ้าเกิดเงินแสนมันหายากก็ต้องกัดฟันสู้หน่อยครับ อ้าวยัดขวาครับแม่ยัดซ้ายครับ นี่ก็ยกที่5แล้วครับก็ต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกครับ พยัคฆ์ศรีขอนครับ ต้องลองเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกดูครับ เจอถีบออกมาอีก เตะซ้ายครับจอมพิฆาตเล็กสับศอกซ้ายครับตีเข่า โอ้แกง้างมาแต่ละทีสับแต่ละครั้งก็ถือว่าน่ากลัวนะหวาดเสียว
ดูครับ สู้เป็นพักๆครับ อย่างนี้ แฟนมวยก็ต่อว่ากันเสียงขรมแล้วครับอ้าวฟันศอกแกก็พอได้อยู่นะครับ แล้วแกก็มีฮึดเป็นบางครั้งครับ นี่ครับ กรรมการจะจับไม่ได้ครับแกก็มีสู้เหมือนกันครับบางจังหวะ
คือก็ดูเดาใจแกไม่ออกเหมือนกันนะครับ เอาละครับ คือก็ น่าเห็นใจนักมวยนะครับคือถ้าเกิดจับต้องพัก31วันนะครับถ้าเกิดจับแพ้เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าให้โอกาสกันแล้วครับก็พยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับแต่วันนี้ลูกหนักเป็นรองเหลือเกินครับ นี่ก็ใจแข็งสุดๆแล้วครับพยัคฆ์ศรีขอน คือเราเป็นคนดูไม่ใช่คนโดนนะครับ <laughs> นักมวยนะคือคนโดนครับ เข้าสู่ในช่วงท้ายๆแล้วนะครับปลายยกที่5เอาละครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ กรรมการเกรียงไกลน้อยเกิดครับรวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือไปที่ จอมพิฆาตเล็ก สิทธิบุญธรรมครับหรือว่าจอมพิฆาตเล็กชูวัฒนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับพักกันแป๊บเดียวครับ